สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ วันนี้เราจะมา ดูงาน ปรับพื้นชั้นที่สี่นะครับ พื้น slope บ่อปลาคาร์ฟบ่อคุณอั๋นที่ เพชรรัตน์ตัวเมืองระยองนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหลังม่านน้ำตกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านหน้านะครับ ซีแพคคันใหญ่ปิดซอยกันเลยนะครับ มาตรฐานดีๆจาก ซีแพค นะครับคอนกรีต เดี๋ยวพาจะเดิน จะพาเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ เราใช้ strength ปูนสองแปดศูนย์กันซึม รอบนี้เป็นรอบที่สี่นะครับ ในการที่จะ ทำการ เทพื้นนะครับ ความหนาร่วมๆสี่สิบห้าเซน นี่ช่างวินัยทำการ ปรับตกแต่ง สี่จุดห้านะครับ คมกริบนะครับ งานฝีมือครับช่างวินัยสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อตรงนู้นนะครับ อันนี้นะครับ จะแบ่งเป็นสองสะดือนะครับ ช่างทำอิฐทะแยงเรียบร้อยทำเป็นสองกระทะใหญ่ๆเพื่อรองรับตะกอนขับถ่ายปลานะครับ วิ่งเข้า บ่อกอง บ่อกองที่นี่จะพิเศษนิดนึงนะครับ คือหลายคนอาจจะมองว่าบ่อกองขนาดอาจจะไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช่ครับ มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเองนะครับเพียงแต่ว่าบ่อกองบ่อนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ที่พื้น จะมีที่วางไดโวทั้งหมดสี่ช่องเลยนะครับ ท่านเจ้าของบ้านได้ร่วมออกแบบดีไซน์คือแกจะใช้ไดโวแล้วก็ติดตั้งเพื่อเคลียร์ ทุกช่องทั้งหมดนี้จะ เลือกใช้รูปแบบของ moving bed นะครับ แล้วก็ทำการเคลียร์น้ำดูดของ ไดโวของตัวใครตัวมันเลยนะครับ งานสร้างและงานออกแบบก็สามารถที่จะทำร่วมกันกับทางเจ้าของบ่อได้นะครับ ความต้องการซึ่งแต่ละท่านก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงมาก็ จะเลือกทำในรูปแบบที่ตัวเองสะดวกและถนัดนะครับ มาจอยแนวคิดกันได้นะครับ คลิปดีๆที่ หมู่บ้านเพชรรัตน์นะครับ ตัวเมืองระยอง งานสร้างบ่อปลาบ่อปลาคาร์ฟนะครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ขอบคุณครับ อ่า ซีแพค ครับ คอนกรีตคุณภาพดี ปล่อยลงมาสู่พื้นบ่อแล้วนะครับ เราจะทำการปรับ slope ทั้งสอง โซนนะครับ โซนนี้กับโซนนี้นะครับ แบ่งเป็นสองสะดือ แล้วก็ปรับในส่วนของ slope ช่องกรองนะครับ ช่องกรองเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับ ว่าบ่อนี้ไม่มีการวางท่อด้านล่างนะครับ แต่เราจะทำการ ตั้งไดโวเลยนะครับ ทั้งหมดสี่บ่อ มีมีไดโวสี่ตัว นี่เป็นการ request จากท่านเจ้าของบ่อประสบการณ์การเลี้ยงของแต่ละท่านที่เลือกในรูปแบบที่ตัวเองถนัดนะครับ ขึ้นมาก็ไดโวสังเกตนะครับ ท่อของใครท่อมันดูดน้ำ drain ลงท่อระบายน้ำไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่เป็นการ request ร่วมกันนะครับ ระยองโค้ยครับ ขอบคุณครับ